ไม่ต้องกลัวเรามาทำบุญทำทานไม่ใช่ทำ
กินแล้วเก็บด้วยนะเปลือกอ่ะ
<laughs> ทิ้งหมดเลย <laughs> ทิ้งหมดเลย
อืม วันนี้มาพาลูกพาเมียมา ทำบุญครับ เสริม บุญบารมี ซื้อเงาะ มาถวายลิงครับวันนี้พรุ่งนี้อย่าซื้อสังฆทานถวายพระ พรุ่งนี้วันพระ
กินไหมตัวน้อยอ่ะ
ครับลิงกุมภวาปี
หรอ
เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยครับดูมันกินครับดูมันกิน
ใหญ่มาก แม่ มันกอด แม่มันกอดแม่ อย่า
โอ้ยกรีดกราดจัง